ที่ข้างเตียงนี่ใครก็ไม่รู้นอนลอยนิ่งอยู่กลางอากาศ
โอ้โห
ระดับเดียวกับเตียงเลยแล้วเขาเป็นคนดึงผ้าห่มไปห่ม คิดไปคิดมาเลยคิดว่าอ้าวยกให้ไม่ดึงกลับดีกว่าแล้วก็รีบหลับตาโดยเร็วนี่นะสัมมาละหังใหญ่นึกถึงองค์พระใหญ่เลยเนี่ยนี่เป็นอย่างนี้อีกท่านหนึ่งก็นอนๆอยู่ๆเสียงดังตึ้ง
ค่ะ
รู้สึกตื่นขึ้นมาปั๊บลืมตามาดูเอ๊ะ เห็นใครเดินจากข้างฝาไม่รู้ อยู่ๆเดินมาจากข้างฝาได้ก็แปลกดีเหมือนกันนะ
ครับ
ค่ะ
วืดไปกลางอากาศนี่ก็มี
โอ้โห
นี่อย่างกลางคืน มีบางคนเหนือกว่านั้น กลางวันแสกๆถามเป็นยังไงเอ่ยก็
อือหือ
ไปข้างบนจะนั่งสมาธิทั้งวันเลยนะ เช้ามืดเนี่ย ตี 4:30 ตื่นมาตี 5ไปนั่งสมาธิกันจนสว่าง แล้วพอทานข้าวเช้าเสร็จปั๊บ 8:30 ไปนั่งอีกแล้ว
ครับ
ค่ะ
จนถึงนู่น 11 โมงเลยทานข้าวเที่ยงเสร็จปุ๊บบ่ายโมงครึ่งนั่งลวดไปถึง 4:30 บ้างบางวันฟิตหน่อยถึง 5 โมงเย็นเนี่ย
อือ
อืม
กลางคืนก็อานาบท่าเสร็จเรียบร้อยปั๊บเนี่ย
หือ
6:30 มานั่งลวดยาวถึง 3 ทุ่มเนี่ยวันหนึ่งนั่ง4รอบนั่งทั้งวัน มีอยู่คราวหนึ่งนั่งเสร็จบ่ายๆก็ลงจากที่นั่งสมาธิ ที่เรือนกลางอยู่บน เนินที่สูงหน่อย ก็เดินลงมา คราวนี้มันเป็นลักษณะเป็นยอดเนินอย่างเงี้ยนะเขาก็ทำถนนรอบเนินเนี่ยแล้วก็สร้างบ้านเกาะเนินไป
ครับ
เดินลงมาถึงปั๊บบนถนนแล้วก็ทางเข้าบ้านเขาก็ทำสวยนะคือเอาตอไม้เนี่ยตอโตๆเนี่ยมาทำแทนขั้นกระไดเป็นตอแล้วก็เดินแทนกระไดลงไปเรื่อยๆ
ครับ
แล้วก็ตัวเรือนที่ปลูกไว้เรือนทหารไทยเนี่ยก็ เป็นบ้านแบบยกพื้น
ครับ
แบบเป็นเสาอะเป็นเสายกพื้นขึ้นมาคราวนี้คนเดินลงกำลังเดินลงบนตอไม้นี่ใช่ไหมเดินเป็นแถวมา 4-5 คนนะก็ค่อยๆเดิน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 ก็ดูตอไม้ไปพอใกล้จะถึงบ้านก็เงยหน้าขึ้นมาดู ปรากฏว่าเจอใครก็ไม่รู้ นั่งที่ระเบียงบ้านกำลังแกว่งขาเล่นกลางวันเลยนะไม่เนี่ยช่วงบ่ายๆนี่แหละ
ครับ
แกว่งขาเล่นสบายอกสบายใจเลยเนี่ยใส่ชุดไทยสวยเลยเนี่ยแกว่งขาเล่นอยู่ พอเงยหน้ามาเห็นก็ตกใจ ปรากฏว่าคนที่นั่งแกว่งขาเล่นเขาเงยหน้าขึ้นมาเห็นแถวผู้ปฏิบัติธรรม 4-5 คนเดินลงมาตกใจเหมือนกัน
ครับ
ตกใจทำไงรู้ไหม เขาก็ตีลังกาม้วนเป็นลมวืดเข้าใต้ถุนหายไปเลย
อ๋อ
โอ้
เรียกว่าคนก็ตกใจผี ผีก็ตกใจคนเหมือนกันเนี่ย <laughs> อย่างนี้ก็มีก็แสกๆก็มีนะแล้วมีบางทีพอคณะหนึ่งปฏิบัติธรรม7 วันเสร็จเรียบร้อยก็กลับไป แล้วก็คณะใหม่ก็ขึ้นมามีบางช่วงมี เว้นว่างไปก็มีคนที่อยู่ประจำที่นั่น ท่านหนึ่งคือบาสิกาทวินบวชเป็นแม่ชีแต่ก่อนเป็นผู้อำนวยการ โรงเรียนปากช่องนนทรีนะ
อ๋อ
ก็ต่อมาลาออกราชการแล้วก็มาปฏิบัติธรรมบวชเป็นแม่ชีเนี่ย
ค่ะ
ก็มาปฏิบัติกับหลวงพ่อนั่งธรรมะได้ดีพอสมควรด้วยแล้วก็พักที่เรือนทหารไทยอยู่คนเดียวเพราะหมู่คณะกลับมาแล้ว
ครับ
แล้วก็รอรุ่นใหม่ขึ้นมา แปลกดี บางทีเนี่ยก็เห็นในห้องน้ำเนี่ย มีมือใครก็ไม่รู้ เอื้อมออกมาจับลูกบิดข้างนอกอ่ะเอ๊ะเราก็อยู่คนเดียวไม่มีใครนะ ใจมันก็หวิวๆเหมือนกันนะแต่เอาอยากจะรู้เป็นยังไงเดินไปเลย กะว่าเปิดประตูไปดูเลยให้รู้จ่าๆว่าเป็นใครพอทำใจแข็งเดินเข้าหาที่ห้องน้ำนะ มือนั้นเนี่ยมันก็ค่อยๆลูดถอยหลัง พอเปิดห้องน้ำเข้าไปถึงปั๊บก็ไม่มีใคร
ครับ
อย่างนี้ก็มี บางทีก็อยู่ไปนอนอยู่ในมุ้งนะ กางมุ้งเสร็จเรียบร้อยปั๊บเนี่ย เอ๊ะ มีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กที่ประตู ทางเข้าใหญ่แล้วมันมีห้องย่อยหลายห้องตัวเองอยู่ในห้องย่อยใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
มีเรือนหลังใหญ่มีบ้านพักห้องพักอยู่ 4-5 ห้องเนี่ยอยู่ในห้องพักย่อยแต่เสียงประตูใหญ่มันก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนึกว่าเป็นเจ้าหน้าที่อุทยานมาขอพวกน้ำอัดลมอะไรอยู่ในตู้เย็นน่ะ มาเอาน้ำไปดื่ม แต่ก็เพื่อความชัวร์ก็เลยถามตะโกนถามไปว่านั่นใครเหรอ อุตส่าห์ตะโกนถามดังๆเพราะว่าอยู่ในห้องย่อยกะให้เสียงดังไปถึงประตูใหญ่ ปรากฏว่าเสียงก็ตอบเนี่ยกระซิบตอบอยู่ริมมุ้ง
อือหือ
บอกว่า คน <laughs> อย่างนี้ก็มีเหมือนกันเนี่ยนะโอ้มีเรื่องสนุกสนานแล้วก็มีเจ้าหน้าที่อุทยานนะเป็นผู้หญิงเนี่ย ไปซื้อของที่เชิงดอย เกิดอุบัติเหตุรถยนต์เสียชีวิต
ครับ
อืม
กลายมาเป็น เหมือนกับเล่ร่อนแล้วก็อาศัยอยู่แถวต้นแคแสด
ครับ
หลวงพ่อเลยตั้งชื่อให้มานางสาวแคแสดครั้งแรกผู้ไปปฏิบัติธรรมจะเจอเรื่อยเห็นเลือดโซมตัวมาเลยอย่างนี้นะ
อืม
แต่พอหมู่คณะไปสวดมนต์ปฏิบัติธรรมสม่ำเสมอเขาได้ฟัง เสียงสวดมนต์ได้ เห็นบรรยากาศปฏิบัติธรรมแล้วก็ได้รับบุญกุศลที่เราอุทิศให้ไประยะระยะต่อมาเลือดโทรมตัวก็หายไป และเป็นกายที่สวยงามขึ้นมา
อืม
เป็นลุกขเทวาขึ้นมาเหมือนกันเนี่ยนะ
ครับ
อืม
ก็นางสาวแคแสเนี่ยเรียกว่ามีเรื่องราวเยอะแยะสนุกสนานว่า บางคนไปนั่งสมาธิแล้วชอบฟุ้ง คิดนั่นคิดนี่ไปเรื่อยเปื่อยคิดถึงพ่อบ้านเรื่อย บอกหลวงพ่อช่วยหนูทีหนูชอบฟุ้งซ่านเลยทำไงดีพ่อเลยเอาให้นางสาวแคแสดช่วยหน่อยคราวนี้พอนั่งแล้วฟุ้งเมื่อไหร่ปั๊บนางสาวแคแสดมาหาเลย
โอ้โห
เท่านั้นเองโอ้โหนั่งสมาธิตัวตั้งเนี่ยไม่กล้าฟุ้งซ่านแล้วเลยนะ ไม่กี่คืนเนี่ย จิตรวมเห็นความสว่างดวงสว่างปรากฏขึ้นที่ศูนย์กลางกายได้เหมือนกันเนี่ยก็เป็นอย่างนี้
ครับ
ก็มีเรื่องราวเกิดขึ้นมาเยอะแยะ ก็เป็นสิ่งที่ เห็นได้ถ้าในจังหวะที่ภาวะจิตเราเองเหมาะสมนั่นเอง
ครับ
ตัวของอาตมาเองก็เคยมีประสบการณ์เหมือนกันนะอยากฟังไหมเอ่ย
อยากฟังครับ
ฟังค่ะ
ก็ตอนนั้นอยู่ชั้นมัธยมต้น เรียนอยู่มศ.1นะอายุ13นั่นเอง อาจารย์เขาพาไปลูกเสือ
ค่ะ
อยู่สกลนครนะโรงเรียนสกลราชวิทยานุกูลเนี่ยก็ไปลูกเสือปั่นจักรยานไปนะไปภูกระดึงเลย
ครับ
วันแรกก็ปั่นจักรยานจากสกลนครไปพักที่อุดรธานีก่อนโรงเรียนอุดรพิทยานุกูลเนี่ย160 กิโลเมตรวันที่2ก็จากอุดรไปที่ จังหวัดเลยอำเภอวังสะพุงเนี่ยวันที่3ก็จากวังสะพุงขึ้น
ครับ
เชิง ภูกระดึงแล้วก็ฝากรถจักรยานไว้ที่สถานีตำรวจแล้วก็เดินเท้าขึ้นภูกระดึงอันนี้เหตุเกิดตอนที่ วันที่พักอยู่ที่วังสะพุงแล้วก็พอเช้ามืดจะออกแต่เช้านะตี 4 ออกแล้วเพราะว่า
ครับ
ตอนที่พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นมันเย็นสบายดี
ค่ะ
ปั่นจักรยานมันง่ายดีใช่ไหมมันไม่ร้อนก็ออกแต่เช้ามืดเลยเนี่ยตี
ครับ
4ก็ออกกันแล้วจากวังสะพุงไปคราวนี้ใครมีแรงเยอะก็จะปั่นไปข้างหน้าไง มีหลวงพี่กับเพื่อนร่วมชั้นอีกคนหนึ่งเนี่ยอายุ13อ่ะ
ค่ะ
ก็ตัวเล็กกว่าชาวบ้านก็เพื่อนเพื่อนพี่ๆเขาเองนู่นม.3
ครับ
ม.4 ม.5เลยใช่ไหมตัวเขาเบลอเบลอแล้วเราแรงน้อยแล้วก็ปั่นอยู่ข้างหลังนี่นะ หลวงพี่ก็ลองโหลมีเพื่อนอีกคนโหลชื่อนายขันชัยเนี่ยตอนนี้เป็นเด็กชายขันชัยอยู่นะ
ครับ
เอ๊ะก็ปั่นปั่นปั่นไปหลวงพี่ก็ปั่นคนเดียวเขาก็ปั่นอยู่ข้างหลังสักพักเขาก็ปั่นขึ้นมาตีคู่หลวงพี่แล้วก็บอกเสียงเบาๆบอกว่า สมชายสมชาย อย่าไปบอกไผเด้อว่างั้นนะ เฮาเจอผี ว่างั้นนะว่าเราเจอผีแต่บอกยังไม่แน่ใจว่าตาฝาดหรือเปล่ายังมีฟอร์มนะไม่ใช่ว่าเขาตกใจเลยนะ
ครับ
เขาบอกว่ายังไม่แน่ใจ เลยถาม เป็นยังไงขันชัยเป็นยังไงเหรอขันชัย เขาก็เล่าให้ฟังว่าเขาปั่นมานี่นะจักรยานปั่นปั่นปั่นมามองไปข้างทางเอ๊ะเห็นมีจักรยานจอดอยู่ข้างทางฝั่งตรงข้ามอยู่เห็นแต่ไกลก็นึกว่าเพื่อนจักรยานเสีย
ครับ
ก็จะส่องไฟฉายไปดูเนี่ยว่าเป็นยังไงพอส่องไฟฉายปุ๊บจักรยานนั้นก็วิ่งสวนขึ้นมาบนทางแล้วก็ปั่นไป พอส่องไฟไปดูปุ๊บเอ๊ะ ไม่ใช่เพื่อนเพราะว่าสองคนซ้อนกัน
ครับ
แล้วข้างหลังเนี่ยเป็นผู้หญิงด้วย
อืม
ผมยาวๆเนี่ยหันไปยิ้มให้เขาเขาก็เอ๊ะชาวบ้านที่ไหนมาปั่นจักรยานตี 4นะก็แปลกใจ แต่พอเหลียวไปดูอีกทีปุ๊บเนี่ยเจอผู้หญิงเน้นลอยที่ไปนั่งบนคาคบไม้
โอ้โห
ข้างทางแล้วยิ้มมาให้ เขาเลยรีบกำลังมาจากไหนก็ไม่รู้เนี่ยปุบปับปุบปับปุบปับมาตีคู่ข้างหลวงพี่นะ แล้วมาเล่าให้ฟังเนี่ยว่าเฮาเจอผี แต่ก็ยังไม่นึกว่าตัวเองตาฝาดหรือเปล่าก็แสดงเขาไม่ได้ตกใจอะไรมากเกินไปใช่ไหมยังบอกว่าอย่าไปบอกใครนะ
ครับ ครับ
หลวงพี่ก็ฟังแล้วรู้สึกไง เอ๊ะทำท่าบรรยากาศมันชักจะค่อยๆเย็นเยือกขึ้นมาไม่ค่อยเข้าท่าเราก็เพิ่งอายุ12เศษ13เองนะ
ครับ
บอกขันชัย รีบปั่นไปใกล้ๆอาจารย์ดีกว่า ก็เลยปั่นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไปเกาะคณะใหญ่มีอาจารย์อยู่ตรงกลางแล้วพี่ๆรุ่นพี่เขาก็อยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวาอาจารย์แล้วก็เราก็ปั่นตามอยู่ข้างหลังนี่นะ ก็ปั่นกันไปอยู่คณะใหญ่ขึ้นก็รู้สึกอุ่นใจขึ้น ผ่านไปพักเดียวท่านเองนายขันชัยคนนี้ร้อง โอ้ยขึ้นมาทีเดียวปุ๊บ ปั่นยังไงก็ไม่รู้นะแซงพี่พรวดเดียวไปประกบข้างอาจารย์เลยนะ
ครับ
ตัวสั่น อาจารย์ก็เอื้อมมือมาจับมือ นายขันชัยไว้ที่จับแฮนด์มือสั่นนี้นะบอกเป็นไรนายขันชัย ขันชัยเขาก็บอกอาจารย์ว่าอาจารย์ครับผมเจอผี